ปัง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 ชืด ตู ตะวันมาสู้กันดีกว่า
ไม่อ่ะ ฉันไม่ชอบสงคราม
ไม่มีใครชอบสงครามหรอกลูก ถึงปู่จะเป็นทหารปู่ก็ไม่ชอบ
ไม่มีใครชอบ แล้วทำไมเขาถึงทำสงครามกันล่ะคะ หนูไม่เข้าใจเลย
บางครั้งเราก็เลี่ยงไม่ได้นะ อย่างสมัยรัชกาลที่ 6 สยามเราก็ต้องเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพื่อผลประโยชน์ของคนในชาติ
โอ้ เหมือนผมเคยเห็นหนังสือเรื่องนี้ของพ่อ อยู่ที่ชั้นหนังสือ ไปตะวันไปช่วยฉันหยิบหน่อย
อะไรของนาย ไปหยิบคนเดียวไม่ได้หรือไง ฮะ ฮะ
อนุสาวรีย์ทหารอาสา สมัยรัชกาลที่ 6 พุทธศักราช 2462
เอ้ย
นี่มันอะไรเนี่ย
น้องๆ มาทำไมวันนี้ งานเขามีพรุ่งนี้นะ
งานอะไรเหรอครับพี่
เอ้า ก็พิธีเปิดอนุสาวรีย์ทหารอาสานี่ไงล่ะ ที่ในหลวงให้สร้างเพื่อระลึกถึงทหารที่ไปรบในมหาสงครามที่ผ่านมาน่ะ
พี่ช่วยอธิบายเรื่องสงครามอีกนิดได้ไหมคะ หนูได้ยินผู้ใหญ่พูดกัน แต่ยังไม่เข้าใจค่ะ
คืออย่างนี้นะ สยามเราเพิ่งเข้าร่วมสงคราม ที่ชาติมหาอำนาจใหญ่ๆ มารบกันหมดเลย ทั้งที่สยามเราอยู่ไกล ไม่ต้องเข้าร่วมก็น่าจะได้ แต่ในหลวงท่านมองว่า ถ้าเราเข้าร่วมถูกข้างและถูกเวลาก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศอย่างมากเลยนะ
แล้วเราร่วมมือกับข้างไหนเหรอครับ
ในหลวงท่านตัดสินใจให้สยามเข้าข้างฝ่ายสัมพันธมิตร ทั้งที่มีประเทศที่เคยบาดหมางกับเรามาก่อนอยู่ฝ่ายนี้ด้วย และชาวสยามก็ค่อนข้างชอบอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า ในหลวงถึงกับเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์โน้มน้าวประชาชนด้วยพระองค์เองเลยนะ และในที่สุด ก็เป็นไปตามที่ในหลวงคาดการไว้ ฝ่ายที่ในหลวงเลือกก็ชนะสงครามจริงๆ พอเข้าใจนะ เออน้อง พวกน้องแต่งตัวแปลกดี พี่ขอถ่ายรูปไปทำข่าวลงหนังสือพิมพ์หน่อยนะ
โห นี่เราจะได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ
อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่ง ขอถ่ายรูปก่อน
เอาละนะ 1 2 3อ้าวเฮ้ย หายไปไหนกันนะ น้อง น้อง
จากการร่วมรบในครั้งนั้น นอกจากเราจะไม่เป็นประเทศที่แพ้สงครามแล้ว ยังทำให้เราได้แก้สนธิสัญญาที่เคยเสียเปรียบด้วย
สนธิสัญญาบาวริงหรือเปล่าคะ
ใช่ พอแก้ก็ทำให้เราได้อำนาจทางการศาลและสยามยังได้รับการยอมรับให้ร่วมก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาติด้วยนะ ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับสหประชาชาติสมัยนี้เลยล่ะ
โอ้โห เจ๋งที่สุดเลยค่ะ
ต้องถือว่าพระองค์ท่านเป็นกษัตริย์นักการทหารที่มองการไกลมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยทีเดียวละ
เสียดาย ถ้ากลับมาช้าได้กว่านี้อีกนิดเดียว เราก็มีรูปอยู่ในนี้แล้วเนี่ย วันนี้ได้รู้ว่า ในหลวงรัชกาลที่ 6 ทรงมองการไกล ที่นำประเทศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เพราะนอกจากจะทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากนานาชาติแล้ว ยังทำให้เราได้แก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมอีกด้วย